เชิญท่านชูวิทย์ครับตามด้วยท่านภาคภูมิ บุญประมุขนะครับเชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภอุบลราชธานีเขตเจ็ด วันนี้มีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานก็คือ ผมลงพื้นที่อำเภอดอนมดแดง ได้รับความร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ การเกษตรอำเภอดอนมดแดง มีตำบลเหล่าแดงตำบลคำไฮใหญ่ตำบลท่าเมือง และตำบลดอนมดแดง จำนวนหลายร้อยราย ได้นำเงินของตัวเองที่ เก็บไว้ทำไร่ไถนา ไปฝากไว้ที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอดอนมดแดง เวลาผ่านไป สองสาม ปีครับ เกษตรกรก็ไปขอเบิกเงินของตัวเองคืน ก็ทราบว่ามีการทุจริตมีการเบิกเงินออกไปจากบัญชีทั้งหมด วันนี้นะครับประชาชนได้รับความเดือดร้อน จึงขอประสานงานไปถึง ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ ท่านสหกรณ์จังหวัด ซึ่งวันพรุ่งนี้ครับผมได้นัดกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพื่อจะลงพื้นที่เพื่อจะรับทราบข้อ ปัญหาต่างๆเพื่อจะนำเรียนท่านประธานอีกครั้งหนึ่งในการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชน เรื่องที่สองครับในขณะนี้นี่เป็นที่ทราบกันครับว่าโควิดระบาดทั่วไปเกิดจากบ่อนการพนัน เกิดจากเด็ก พ่อแม่ไปเล่นตู้สล็อต ซึ่งในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยจังหวัดระยองก็มีการ ระยองโมเดลก็คือการไล่ล่าจับ อขอยึดตู้ ซึ่งผมก็ได้ประสานงานกับท่านผู้กำกับ ท่านนายอำเภอได้ขอประสานงานขอตู้สล็อตจากพี่น้องประชาชนที่ติดตั้งตามร้านโชห่วยต่างๆเนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องในร้านโชห่วยว่ากลัวผิดกลัวถูกดำเนินคดีก็ได้นำตู้สล็อตเนี่ยมามอบให้ผมนี่ประมาณสิบกว่าตู้ซึ่งอยากจะฝากถึงท่านผู้การท่านผู้ว่าได้เร่งรัดในการเก็บรวบรวมตู้สล็อตที่ผิดกฎหมายอยู่ในพื้นที่กับออกจากพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนในความยากจนและเรื่องสุดท้ายครับ สามพันห้าร้อย นี่ขอเป็นเงินสดได้ไหมครับเพื่อจะให้พี่น้องประชาชนได้ใช้จ่ายเพราะคนเฒ่าคนแก่ไม่มีโทรศัพท์คนเฒ่าคนแก่ไม่มีปัญญาที่จะไปสแกนหรอกครับขอจ่ายเป็นเงินสดให้กับพี่น้องประชาชนได้ สามพันห้าร้อย สองเดือนทีเดียวเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ